ค่ะ
ค่ะพูดถึงตอนนี้นะคะภาพรวมเศรษฐกิจเราก็เห็นแล้วว่าหลายสำนักเองก็มีการปรับประมาณการลง แล้วก็ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ทางสสชเองก็จะมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจในไตรมาสแรกของเรานะคะมีการคาดการณ์กันว่าอาจจะมีการติดลบซะด้วยซ้ำไป
ค่ะ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผู้ประกอบการเขาก็ยังต้องดำเนินธุรกิจกันต่อไป
อืม
แล้วก็เรื่องปัจจัยการเมืองเนี่ยนะคะก็แน่นอนว่าจะต้องมากระทบต่อแผนการลงทุน
ค่ะ
หรือว่าการกำหนดทิศทางของธุรกิจ ดิฉันได้มีโอกาสไปพูดคุยกับ ซี อี โอ ของซาบีน่านะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ได้มีการแลกเปลี่ยนมุมมอง แล้วก็ได้รับข้อคิดเห็น แล้วก็กลยุทธ์ที่สำคัญสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจฝ่าวิกฤตในรอบนี้จะเป็นยังไงนั้นนะคะดิฉันได้มีโอกาสคุยกับทางด้านของคุณบุญชัย ปัณทุรอัมพรซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่ของบริษัทซาบีน่าจำกัดมหาชนนะคะเราไปติดตามกันเลยค่ะ
คุณชัยคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็บุกมาถึงโรงงานผลิตของซาบีน่าเลยนะคะเป็นไงบ้างคะภาพรวมธุรกิจที่ผ่านมานี่เราได้รับผลกระทบอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
ครับ ครับยินดีครับ ก็อย่างที่เห็นเห็นกันนะครับทุกๆธุรกิจทุกๆอุตสาหกรรมปีนี้เนี่ยเราคิดว่าทำได้ดีเท่ากับปีที่แล้วก็น่าจะพอใจนะ
ค่ะ ค่ะ
คืออย่าไปคาดหวังเยอะครับ
ค่ะสำหรับปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยธุรกิจของเราเป็นยังไงบ้างคะเติบโตกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็จริงๆตอนนี้สัดส่วนรายได้หรือสัดส่วนลูกค้าของเราเนี่ยเรามีการแบ่งยังไงบ้างคะ
ตอนปีที่แล้วเนี่ยเราก็เติบโตประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วตอนปลายปลายปีเราก็ต้องตั้งเป้าของปีนี้ใช่ไหม เวลานั้นเนี่ยเราตั้งเป้ากันตั้งแต่ตอนเดือนกันยายนเราก็คาดว่าเราจะโตอีกสัก
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อันนั้นก่อนเรื่องการเมืองนะคะ
สำหรับ ก่อนก่อนพฤศจิกา
กันยา ค่ะ
อย่าพูดว่าเรื่องการเมืองเรื่องบ้านเมือง
เรื่องบ้านเมืองค่ะ
ต้องพูดว่าเรื่องบ้านเมืองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันมีผลกระทบกับทุกคนแล้วมันก็เกิดจากทุกๆคนนะครับก็เราก็วางเป้าไว้ซะสูงแต่พอ
ค่ะ
เดือนธันวาเราเริ่มรู้แล้วว่าเหตุการณ์ในเดือนธันวาทำให้เรารู้ว่ามกราเนี่ยจะไม่ต่างกับเดือนธันวาเพราะยอดของเดือนธันวาเนี่ยยอดตกลงไปเกือบ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้วเราก็รู้ว่าเรื่องมันจะต้องลากยาว คือเรื่องของเรื่องคือคนไม่มีมูดที่จะจับจ่าย
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราอยู่ในวงการที่เราจะต้องเป็นตั้งแต่ผู้ผลิตไปจนกระทั่งแบรนด์แล้วก็ขายเนี่ยเราต้องระมัดระวังละภาพที่ระมัดระวังก็คือว่าทำยังไงให้เรายังสามารถคิด ratio และ percentage ของอัตราการเติบโตหรือการใช้จ่ายเนี่ย ให้มันมีความสมดุลระหว่างยอดขาย
ค่ะ
ต้นทุนค่าใช้จ่ายจนกระทั่งผลประกอบการที่เป็น bottom line นะครับถ้าเราไม่
ค่ะ
control แบบนั้นเนี่ยแล้วเรายังคาดหวังว่าเราสูงถ้าสมมติว่าเราตั้งเป้าสูงโดยที่เราไม่ปรับ
ค่ะ
เอาพูดง่ายๆคือเราปรับ budget เนี่ยเรา revise budget เนี่ยประมาณห้ารอบ
ค่ะ ค่ะ
จนจนรอบเนี่ยผ่านไตรมาสกำลังจะผ่านไตรมาสหนึ่งนะ
ค่ะ
เราก็จะปรับอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันเกิดความแม่นยำมากขึ้น
ค่ะ
แล้วข้อดีก็คือมันเป็นการเตือนคนด้วยว่า เตือนให้คนของเราเนี่ยรู้ว่ามันอยู่ในช่วงอยู่ในภาวะที่ต้องระมัดระวัง
ค่ะ
ทุกหน่วยทุกฝ่าย
ค่ะ
ตั้งแต่เรื่องของการทำต้นทุนให้มันได้ดีขึ้น
อืม
นะครับทั้งที่เราฝ่ามาเยอะนะเรื่องต้นทุนเราฝ่ามาเยอะนะก่อนหน้านี้เราก็เจอสามร้อยบาท
ค่ะ ค่ะ ใช่
ก่อนหน้าสามร้อยบาทเราก็เจอส่งออกที่มันแย่ไป
ค่ะ
ใช่ไหมครับ การที่เรารักษาสมดุลของการใช้จ่ายการทำการตลาดการทำโฆษณาต่างๆเนี่ยให้มันเป็นไปตามยอดขายที่เราทำได้เนี่ย
ค่ะ
ตัว financial ratio ทุกอย่างมันก็จะออกมาดูดูดีได้
ค่ะ
ต้องไม่พลาดสักตัวเลย
คือนี่คือวิธีการที่เราดูแล้วก็ปรับไปตามสถานการณ์นะคะทีนี้ถ้าเกิดเราประเมินภาพรวมแล้วเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
วิกฤตในรอบนี้ไม่รู้ใช้คำว่าวิกฤตได้หรือยังแต่ว่าเราก็ไม่เคยเห็นเศรษฐกิจไทยที่มีการปรับการคาดการณ์จนจนล่าสุดนี่บางค่ายบอกว่าโตประมาณสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่ก็เก่งเนี่ยนะคะ
ครับ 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 ครับครับ
คือถ้าเปรียบเทียบกับทุกๆวิกฤตในทุกๆรอบที่เราเจอมาเนี่ยรอบนี้เรามองว่ายังไงบ้างคะ
เอ่อคือเราผ่านทุกวิกฤตมาได้หมดนะครับแล้วก็ไม่เคยมียอดขายตกกว่ากว่าทุกๆวิกฤตเนี่ยเราก็ยังมียอดขายโตขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะแต่รอบนี้ มันต้องแก้ทุกตัวเลยคือรอบอื่นเนี่ยเราแก้เฉพาะตัวต้นทุน
ค่ะ
ถูกไหมครับแต่เรายังอัดเรื่องการตลาด
ยังทำได้อยู่ค่ะ
สินค้าเราก็ยังอัดผลิตเยอะอย่างเงี้ยเราทำหมดนะแล้วเราลดตัวต้นทุนได้เราก็อยู่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่รอบนี้ต้องปรับทุกตัวเลย
อืม
ต้องยอมรับนะฮะยอดขายปีห้าหกนะฮะปีปีห้าเจ็ดเนี่ยยอดขายปีห้าเจ็ดในเดือนมกราเนี่ย
ค่ะ
มันไปเท่ากับยอดขายเมื่อปีห้าห้า
โอ้โห
คิดดูดิก็เท่ากับว่ามันยอดขายมันถอยไปสองปีถูกไหม
แล้วห้าห้านั่นคือเป็นช่วงน้ำท่วมด้วยนะที่ที่ที่เพิ่งจบไป
คือเฉลี่ยเราโตเราอ่า ผมเทียบเดือนเทียบเทียบกับเดือนมกราเดือนมกราอ๋อมันเพิ่งจบมันเพิ่งจบจากห้าสี่ใช่
ใช่ไหมคะห้าสี่อาจจะเทียบเดือน อ่า ใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่ามกรามันก็เริ่มมันก็เริ่มดีขึ้นแล้วคนก็มาจับจ่ายละในหมายถึงปีห้าห้านะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการที่เราเราปรับตัวนี้ตัวเราต้องปรับตั้งแต่ตัวยอดขายไปจนกระทั่งทุกตัวเลยให้มันเกิดความสมดุลต้องตอบว่าวิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันเป็นวิกฤตที่ยาว
ค่ะ
แล้วเราต้องทำใจเราอยู่กับมันไป
ค่ะ
นะครับแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะรอวันที่เราจะ ลุกขึ้นมาอีกทีผมเชื่อว่าทุกคนคงต้องทำแบบนี้เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วปกตินะคะเอ่อถ้าเกิดเราไปพูดคุยกับเอ่อการผลิตต่างๆหรือว่าภาคธุรกิจต่างๆเนี่ยปกติวิกฤตแรกๆเลยสิ่งที่เขาทำก็คือรัดเข็มขัดกัน
ครับ ครับ
แต่ของเราดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ไม่ใช่แค่รัดเข็มขัดหรือว่าอย่างเดียวนะคะเรามีวิธีการในการบริหารยังไงในช่วงนี้ถ้าเกิดเราเรามาเจาะดูแล้วเนี่ยคือลูกค้าเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะคะคือแบรนด์ของเราเราก็มี
ไม่ใช่ครับ
โอ อี เอ็ม เรายังผลิตอยู่ไหมแล้วก็ยอดการสั่งซื้อตรงนี้เนี่ยมันมันเป็นสัดส่วนยังไงบ้างคุณชัยคะ
อืม โอเค โอเค กลยุทธ์ตอนนี้เนี่ยเราเราย้อนกลับไปบูมที่ โอ อี เอ็ม เพิ่มขึ้น
ค่ะ
คือ โอ อี เอ็ม เนี่ยเมื่อปีกลายเนี่ยมันลดลงมาเหลือประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตทั้งหมด
ค่ะ
วันนี้เนี่ย โอ อี เอ็ม มันดีขึ้นเนื่องจากว่าบาทมันก็ไปที่ประมาณสามสิบสอง
อ่า
นะฮะบางทีมันก็สามสิบสาม
ค่ะ คือคือมันอ่อน
นะอยู่ในช่วง
ก็ช่วยเรา
มันก็อ่อนมาประมาณ สามถึงสี่ บาทเพราะฉะนั้นหมายความว่าสินค้าต่อชิ้นที่เราส่งออกเนี่ยเราก็จะได้จากอัตราแลกเปลี่ยนทำให้ราคาเราสามารถแข่งขันกับข้างนอกได้เราต้องยอมรับว่าคุณภาพของคนไทยเนี่ยยังไงก็ฝีมือดีแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งความไว้เนื้อเชื่อใจคำมั่นสัญญาต่างๆ shipment ต่างๆคุณภาพต่างๆเนี่ยลูกค้าก็ยังยึดถือเราอยู่การทำตรงนี้เนี่ยทำให้เรา
ค่ะ
กลับไปที่ โอ อี เอ็ม เพิ่มขึ้นนะครับแต่มันก็ไม่ได้ช่วยทั้งหมดนะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยกลยุทธ์ของเราเราต้องแก้ทุกตัวเรายอมรับว่าขายมันจะตก
ค่ะ
ในอดีตเราแก้แค่ตัวเดียวตัวไหนก็แล้วแต่แต่ตอนนี้เรายอมรับว่ายอดขายมันตกดังนั้นเราต้องมีค่าใช้จ่ายที่ลดลงด้วยต้นทุนก็ลดลงด้วยเพื่อให้มันยังคงมีกำไรอยู่เราก็อยู่รอดโดยเฉพาะเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
cash flow ที่เราสามารถที่จะทำให้แต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยเราเกิดความสมดุลเนี่ยผมต้องใช้คำว่าสมดุลเนี่ยสำคัญมากเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะเมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่ายอดขายลดลงนะคะแล้วก็เรื่องของเอ่อ
มัน ครับ การผลิตก็ต้องลดลงใช่
การผลิตเนี่ย มันก็ทำให้ผู้บริโภคก็ไปนึกถึงว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเรื่องของเรื่องของการรัดเข็มขัดหรือการที่ไปดูดูในเรื่องของต้นทุนเราลดลงเนี่ยมันไปสะท้อนถึงคุณภาพที่ลดลงด้วยหรือเปล่า
ไม่ครับมันมีวิธีการลดลงมากมากมายหลายแบบแต่จริงๆแล้วเรื่องต้นทุนเนี่ยเราต้องบอกว่าเราลดลงมาตลอด
ค่ะ ค่ะ
เราถึงไม่ไปเปิดโรงงานที่ต่างประเทศไงนะที่ผ่านมาเราเคยคุยกันเรื่องแบบนี้
อ๋อ ใช่ค่ะ
วันนี้เนี่ยเราก็ยังใช้วิธีลีนนะครับวิธีห้าสอซึ่งเราก็ทำมาหมดแล้วนะแต่มันมันมันไม่สมบูรณ์นะต้องบอกว่ามันไม่มีวันที่ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึงแม้เราทำไปนะแล้วเราคอยดูแลต่อไปต่อไปมันก็ยังมีเรื่องให้เราแก้ไขปรับปรุงต่อไปเรื่อยๆอย่างเรื่องของการยืนเย็บเนี่ยในอดีตเนี่ยต่อต่อลายเนี่ยมันต้องใช้ถึงสี่สิบคนต่อลายผลิตเพราะมันเป็นวิธีการนั่ง
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็เย็บทีเดียวแต่ละขั้นตอนเนี่ยหลายๆชิ้น
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยมันใช้วิธีการยืนแล้วหนึ่งคนเนี่ยมี skill เพิ่มขึ้น
อือฮึ
ก็คือหนึ่งคนเย็บสองจักรบ้างเย็บสามจักรบ้างแล้วก็เป็น
อ๋อ
one piece flow แล้วมันก็จะไหลไปเรื่อยๆอันนี้ทำให้เรา
ค่ะ ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเข้าคนเยอะเกินไป
ค่ะ
นะฮะไม่จำเป็นต้องรับพนักงานมากจนเกินไปทำให้เราประคับประคองเรื่องของต้นทุนได้อยู่
แล้วพนักงานที่มีอยู่เขาก็ happy กับรายได้ที่เพิ่มขึ้นมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าเขาได้ประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นรวมทั้ง motion ต่างๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในเรื่องของวิธีการลดต้นทุนซึ่งเป็นเรื่อง
ค่ะ
major ใหญ่ที่ที่ที่เล่าให้ฟัง
ค่ะ
อย่างวันนี้ที่มาเนี่ยก็เป็นวันที่เรากำลังดูแลเรื่องห้าสออยู่
ค่ะ
ผมเองก็ทำตัวเป็นกรรมการ ที่ของสมาคมไทยญี่ปุ่นนะครับที่มาตรวจเราก็ทำตัวเป็นกรรมการซะก่อน
ค่ะ อืม
มาตรวจมาคอมเมนต์ลูกน้องเราแต่ละหน่วยแต่ละฝ่ายแต่ละที่แล้วก็เขาเรียกว่า
ค่ะ
waste walk
ค่ะ
นะวันนี้
เป็นเป็นยังไงบ้างคะห้าสอนี่
waste walk walk ก็คือเดิน waste ก็คือเรามาดูส่วนที่เขาทำแล้วยังไม่สมบูรณ์
อ๋อ
ห้าสอก็คือคุณต้องมีสะดวกสะอาดสะสางสะดวกสะอาด สร้างมาตรฐานสร้างนิสัยแล้วก็ปลอดภัยใช่ไหมครับก็คือเดี๋ยวนี้มันมีหกตัว
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างเพื่อให้คนของเราอยู่ทุกคนเนี่ยต้องคิดว่าที่นี่มันเหมือนกับของเราเองเป็นของบ้านเราเองเราควรจะดูแลทุกเรื่องของหาเจอหาง่ายหยิบง่ายไม่ซื้อซ้ำ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีจิตสำนึกที่ดี
ค่ะ
นะครับแม้กระทั่งห้องน้ำยังต้องดูเรื่องของความสะอาด
ค่ะ
กับพนักงานเลย
ค่ะอันนี้ก็คือลงมาดูเองเลยแล้ววันนี้ที่ที่ไปสำรวจตรวจดูแล้วเป็นไงบ้างคะมีความพึงพอใจกับกับห้าสองเราบ้างไง
ครับ เอาวันนี้ไม่พอใจเลยครับตั้งแต่เช้านี้ไม่ผ่านเลย
เหรอคะแล้วทำไงต่อคะถ้าเกิดไม่ผ่านเนี่ย
ก็เขายังมีเวลาครับก็คือเวลาก็คือเดือนเจ็ด
อืม ค่ะ
จริงๆเนี่ยเราจัดให้ประกวดเนี่ยทุกปีนะ
อ๋อ
เราเพิ่งมาเริ่มเราเคยประกวดได้รางวัลมาเยอะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ทำคือได้รางวัลแล้วไม่ทำต่อ
อ๋อ หยุดไงเป็นเป็น the winner ไปแล้วแล้วหยุด
เออ เราก็บอกเฮ้ยมันไม่ใช่คุณทำเพื่อรางวัลนะ
ค่ะ
เราทำเพื่อเอามาใช้จริงทำให้เกิดผลประโยชน์ของตัวเลขที่เราจะมีกราฟในการเปรียบเทียบว่าพอทำไปแล้วเนี่ยอะไรประหยัดเท่าไหร่ลักษณะไหน
ค่ะ
พลังงานประหยัดไหมค่าใช้จ่ายตรงนี้เพิ่มขึ้นไหมแต่ละอย่างหรือแม้กระทั่งน้ำยาที่จะต้องมาใช้ทำความสะอาดเนี่ยมันใช้น้อยลงไหมถ้ามันใช้น้อยลงแสดงว่าเราทำความสะอาดมากขึ้น
ค่ะ ค่ะค่ะ
เราเราสอนพนักงานเย็บเนี่ยให้รู้จักซ่อมจักรแบบเบสิกสิบขั้นตอนด้วยตัวเองเนี่ย
ค่ะ
มันก็สามารถฟ้องได้ว่าไอ้เวลารอคอยอ่ะในกราฟที่มันโชว์มามันน่ารอน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยถ้าสิ่งเหล่านี้มันดีขึ้นดีขึ้นแสดงว่าเราประกวดแล้วเราบอกเขาว่าเราจะทำอย่างนี้แล้วเราทำจริง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้สำคัญ
อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบในการที่สร้างความมีประสิทธิภาพในเรื่องของการทำงานการทำงานและการผลิตของเรา
ครับ ครับ ใช่ครับ
TNN ยี่สิบสี่ ร่วมกับสำนักข่าวซินหัว สำนักข่าวยักษ์ใหญ่จากประเทศจีน นำเสนอเรื่องราวต่างๆ มากมาย อัปเดตสดใหม่จากประเทศจีน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรม การเมือง เศรษฐกิจ หรือบันเทิง มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รู้เรื่องราวก่อนใครในรายการ China Report
ปลาวาฬชนิดใดที่ใหญ่ที่สุดในโลก คำตอบคือปลาวาฬสีน้ำเงินค่ะ แมลงสาบยักษ์ใช้อะไรเป็นสิ่งป้องกันตัวค่ะ คำตอบคือขนค่ะ
โอกาสในการเรียนรู้และเข้าถึงแหล่งสาระความรู้ทันสมัยจากทั่วโลก ผ่านเทคโนโลยีสื่อเสริมการเรียนการสอนรูปแบบใหม่ ช่วยกระตุ้นให้เด็กๆสนใจในสาระความรู้วิชาต่างๆ เรียนรู้ด้วยความสุข เข้าใจบทเรียนได้มากขึ้น จนเกิดแรงบันดาลใจในการค้นคว้าหาความรู้ด้วยตนเองต่อไป โครงการทรูปลูกปัญญา ขอเชิญชวนโรงเรียนขาดแคลนสื่อที่อยู่ห่างไกลทั่วประเทศ สมัครเข้าร่วมโครงการเพื่อรับการติดตั้งสื่อดิจิทัลเพื่อการเรียนรู้ต่างๆ พร้อมคอนเทนต์ดีๆ ระดับโลก สื่อ True Click Live ที่เปลี่ยนการเรียนวิชาคอมพิวเตอร์ให้สนุกและน่าสนใจยิ่งขึ้น และสื่อเสริมการเรียนการสอนอื่นๆ อีกมากมาย ส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กๆ ให้สามารถเข้าถึงแหล่งสาระความรู้คุณภาพ ทัดเทียมเด็กในเมืองใหญ่ ด้วยสื่อเทคโนโลยีทันสมัย สมัครเข้ารับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการ True ปลูกปัญญาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูปลูกปัญญา ดอท คอม ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม ทรูปลูกปัญญา
แต่ทีนี้แน่นอนค่ะเรื่องของการแข่งขันคุณชัยคะแล้ว
ครับ
ตอนนี้เนี่ยภาพรวมตลาดการแข่งขันเป็นไงเพราะว่าในเมื่อเศรษฐกิจมันไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นกำลังซื้อการความมั่นใจผู้บริโภคมันก็ลดน้อยลงเค้กก้อนเดียวกันก็มีความดุเดือดมากขึ้นในการตลาดนะคะของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ในแง่การตลาดเนี่ยยุทธศาสตร์หรือกลยุทธ์ต่างๆที่ใช้เนี่ยนะก็คือเอายุทธศาสตร์ก่อนยุทธศาสตร์บอกว่าเรารู้ว่ายอดขายเนี่ยเริ่มน้อยลงตั้งแต่พฤศจิกาธันวา
ค่ะ
เราต้องผลิตน้อยลง
อืม
แต่เราไม่ได้ผลิตน้อยลงโดยการลด เรื่องของรูปแบบหรือลดคอลเลกชัน
อืม
หรือลด อาร์ แอนด์ ดีหรือลดการนำเสนอสินค้าใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆสิ่งเหล่านี้เรายังมีเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
แต่เพียงแต่เราลดปริมาณต่อแบบ
อ๋อ
ลดปริมาณต่อแบบ
ค่ะ
นึกออกไหมครับเราก็จะไม่เอาเงินไปซื้อของเยอะเกินไปเพื่อที่จะมาผลิตแล้วเดี๋ยวมันจะขายไม่ได้ตามที่เราตั้งคือถ้า
ค่ะ
budget เราปรับที่เป้าเนี่ยไอ้ตัวพวกนี้มันจะวิ่งตามหมดเลย
อืม
พอมันวิ่งตามหมดมันเกิดเรื่องของสมดุล ว่าเรามีของพอที่มันจะขายตามที่เราคาดแต่เราอย่าไปคาดมากจนเกินไป
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็คือก็คือวิธีการทีนี้ถ้าแบบเนี่ยไม่ว่าจะของเด็กของวัยรุ่นของผู้ใหญ่ในภาพการตลาดเนี่ยเรายังมีของใหม่ออกตลอดเวลา
ค่ะ
sequence ในการออกเนี่ยทุกๆเดือนจะมีของใหม่ประมาณ สี่ห้า คอลเลกชัน
ต่อเดือนเลยเหรอคะ
ต่อเดือนนะฮะสี่ สี่ ห้า สี่ห้า
ค่ะ
คอลเลกชันก็คือต้องมีของใหม่เราแบ่งเป็นอย่างนี้ครับเรามีสินค้าที่เป็น basic กับสินค้าแฟชั่น
ค่ะ
ถ้าเป็นสินค้า basic เนี่ยก็คือสินค้าที่คอยเติมเต็ม พอมันหมดเราก็เติมเต็มอันนี้ก็ต้องมีระบบในการดูแล stock management อันนั้นก็วิ่งไปสินค้าที่เป็นแฟชั่นเนี่ยออกแล้วต้องหมดแล้วก็หมดหมดแล้วก็หมดแต่มันก็ต้องทันแฟชั่นใช่ไหมครับก็ต้องมีของออกมาใหม่ออกมาใหม่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
ภาพนี้คือภาพของการ distribute สินค้าในแง่ของการตลาดเนี่ยเราก็พยายามลดการทำ mass marketing mass media above the line พวกนี้ซึ่งค่าใช้จ่ายจะสูง
ค่ะ ค่ะ
เช่นโฆษณาทีวี
ค่ะ
โฆษณาทางวิทยุพวกนี้ราคามันจะสูงเราจะลดลงปีนี้นะปีนี้เพราะว่าเราเราคิดว่าอย่างนี้ครับถ้าเรากระตุ้นไป เราเกิดค่าใช้จ่ายสูง
ค่ะ
แต่ในขณะที่มูดคนยังไม่ได้
อืม
มันก็มันมันก็ไม่คุ้มค่าเท่ากับเราไปใช้เงินเม็ดเงินนี้เนี่ยในเวลาที่คนเนี่ยพร้อมที่อยากจะซื้อ
ค่ะ แล้วเรามีวิธียังไงในการที่จะเข้าไปถึงผู้บริโภคของเราการทำโฆษณา
เราใช้วิธี below the line มากขึ้น
อ๋อ
below the line ก็คือ ทำการโฆษณาสื่อต่างๆ
ค่ะ
ไปที่จุดขาย
อืม
ไปที่คนขายคนขายก็ไปที่ตามห้างสรรพสินค้า ไปที่ลูกค้าโดยโดยตรงก็คือ
ค่ะ
direct direct มากขึ้นครับก็ใช้
ค่ะ
direct sale ใช้ระบบสมาชิกใช้ระบบ ซี อาร์ เอ็ม มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นสินค้าหลายๆอย่างในตลาดนะ
ค่ะ
เขาไม่เห็นเคยโฆษณาบนทีวีเลย แต่คนก็
ยังซื้ออยู่
กลับไปหาเขาตลอดเวลาก็มี
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือวิธีกลยุทธ์ทางการตลาดที่เราก็ต้องมีการปรับด้วยนะคะนอกจากนี้ขออนุญาตไปที่
ครับ ครับ
โอ อี เอ็ม สักนิดหนึ่งค่ะคือตอนนี้เนี่ยเศรษฐกิจบ้านเราไม่ดีนะคะแล้วก็ทางยุโรปทางอเมริกาเนี่ยก็ฟื้นมาละฟื้นมาอย่างที่เราเห็นได้ชัดเหมือนกันความหวังอยู่ที่การส่งออกตอนนี้เนี่ยสัดส่วนของเราเนี่ยการส่งออกของเรามีประมาณเท่าไหร่และลูกค้ากลุ่มหลักๆของเราอยู่ที่ไหนคะ
ครับสัดส่วนอย่างที่เมื่อกี้บอกเนี่ยแตะไปแล้วก็คือว่าประมาณสิบปีที่แล้วเราอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตทั้งหมดปีนี้น่าจะขึ้นมาถึงระดับ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้
ก็ขึ้นมาเท่าตัวจากปีที่แล้ว
นะครับ ใช่น่าจะขึ้นมาได้เท่าตัวประมาณเท่าตัวนะครับแล้วก็ลูกค้าหลักๆของเราเนี่ยคืออย่างนี้นะถึงแม้ว่า
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยลูกค้ายุโรปเนี่ย
ค่ะ
หรืออเมริกาเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าสินค้าที่ made in Thailand กับสินค้าที่ made in China made in เราไม่น่าพูดว่า made in China เนาะก็คือผลิตในประเทศอื่นนะครับ
อ่าแต่ว่าไปติดว่า Made in China
สินค้าที่ผลิตในประเทศอื่นนะผลิตในประเทศอื่นเนี่ยเมื่อเทียบกับ made in Thailand แล้วเนี่ย ถ้าถ้าเราไปซื้อของต่างประเทศนะ ผู้บริโภคในยุโรปเขาจะรู้ว่าถ้า made in Thailand เนี่ยมันจะมี branding สูงขึ้น
อืม
มันจะมีคุณภาพที่ดีกว่า
มันก็มีพรีเมียมกว่านิดนึงด้วยแบรนด์ของ Made in Thailand
มันจะพรีเมียมกว่าใช่ด้วยคำว่า made in Thailand
ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงนะครับแล้วก็เราก็เลยมีความคิดว่า แม้ว่าเราจะแพงเนี่ยแต่เขาก็กลับมาหาเรานะเพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มเปิดแล้ว
ค่ะ
เขาเริ่มดีขึ้นในขณะที่เงินเราก็เริ่มอ่อน
ค่ะ
นั่นหมายความว่าราคาเราต่ำลงต่ำลงได้นิดนึงในขณะที่เขาสามารถซื้อได้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
มันก็จะเกิด efficiency ในการผลิตก็คือปริมาณที่เขาเคยลดลงเนี่ยเขาเริ่มต่อแบบปริมาณเขาเริ่มเพิ่มขึ้นตรงนี้ก็เป็นตัวช่วยเรื่องของต้นทุนของเราเหมือนกันเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ยุทธศาสตร์ของเราก็คือต้องมุ่งไปที่ต่างประเทศในช่วงนี้นะครับแล้วก็พยายามดึงออเดอร์ใหญ่ๆเข้ามาทำให้เกิดประสิทธิภาพการผลิตแล้วก็ตลาดเนี่ยของเราหลักๆก็อยู่ที่ในในฝรั่งเศสในเยอรมันแล้วก็อังกฤษนะครับเราไม่ได้ไปที่อเมริกาครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ยังยึดอยู่ที่ตลาดเดิมของเราแล้วก็พยายาม ดูแลลูกค้าเก่าเราอันนี้สำคัญนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วทางด้านตลาดยุโรปเนี่ยก็เป็นลูกค้าเรามานานนานพอสมควรแล้วเรามีวิธีในการดูแลยังไงให้ลูกค้านี่ยังคงอยู่กับเราค่ะ
ครับ ครับ ก็ก็คือจริงๆแล้วลูกค้าเนี่ย อดีตนะฮะที่ไหนราคาถูกเขาก็ไป
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขากลับมาเล่าให้เราฟังว่าเขาไปเจอปัญหานู่นนี่นั่นในประเทศต่างๆ
ค่ะ
คือพอใกล้จะชิปแล้วเนี่ยมาขอขึ้นราคาอันนี้อย่างหนึ่งหรือใกล้จะชิปแล้วเนี่ยไม่สามารถผลิตได้ตามกำหนด
ค่ะ
แล้วก็มาปัญหามารู้มารู้ทีหลังหรือคุณภาพไม่ได้พวกเนี้ยล้วนแล้วแต่มันเกิดจากความซื่อสัตย์นะครับแล้วก็จริยธรรมที่เราต้องมีต่อลูกค้าของเรา มันเป็นตัวหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเรายังมีมากกว่าในบางประเทศนะครับก็ทำให้ลูกค้าย้อนกลับมาที่เมืองไทย
ค่ะ
ก็คิดว่าอุตสาหกรรมอื่นน่าจะคล้ายๆกันนะครับ
ค่ะเรื่องของการบริหารอัตราแลกเปลี่ยนเองเนี่ยนะคะเเรามีวิธีการยังไงบ้างในช่วงที่ผ่านมาถึงแม้ช่วงนี้เนี่ยจะดีเพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนอาจจะมีการอ่อนค่าลงบ้างสำหรับเงินบาทนะแต่ว่าก็มีอย่างช่วงปีที่แล้วเนี่ยเงินบาทแข็งค่ามากเลยนะคะแล้วก็มันก็มีความผันผวนเข้ามามากมายเนี่ยเราปกติแล้วเราดูแลยังไงคะ
ครับ ครับครับครับ ครับ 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 ครับจริงมันต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยนะมันเป็นส่วนน้อยมากก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับเราก็
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ยุคแรกเลยนะเราเปลี่ยน ยู เอส เป็นยูโรก่อนเราขอลูกค้าว่าเปลี่ยนเป็นยูโร
อ๋อ ค่ะ
แต่สุดท้ายยูโรมันก็แข็ง ไอ้ยูโรมันก็อ่อน
มันก็อ่อน
มันก็ยังอ่อนต่อไปอีกนะครับแต่เราก็ลด
ค่ะ
portion คือมันมีคือเราถ้าเราไม่ไปแก้ที่จุดเล็กๆเราก็ดูที่ภาพใหญ่แล้วก็ลด portion ของการส่งออกน้อยลง
ค่ะ
นะครับแล้วก็บางประเทศเนี่ยบางประเทศเนี่ยก็ใช้เป็นเงินอย่างอังกฤษเนี่ยเราก็ขอเป็นเงินปอนด์ก็มีแต่สุดท้ายแล้วทั้งหมดเนี่ยด้วยที่บาทมันแข็งมันก็อ่อน
อ๋อ
พวกนั้นก็อ่อนหมดเพราะว่าด้วยสภาพของเขา depress ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เขาเริ่มดีขึ้นละ
ค่ะ
ไอตัวตัวบริหารจัดการตรงนี้ทางการเงินของเราก็มีการซื้อล่วงหน้าไว้ก่อนเหมือนกันแต่มันก็
ช่วยได้ไหมคะ
ต้องบอกว่ามันไม่ได้เทียบมันไม่ได้ช่วยอะไรมากหรอกเพราะว่ามันก็แค่ไม่กี่บาท
อือฮึ
แต่ถ้าเราจะเทียบว่าเมื่อก่อนเนี่ยส่งออกด้วยสี่สิบกว่าบาทกับตอนนี้มันสามสิบกว่าบาทมันต่างกันเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
วิธีการก็คือ ต้อง balance สองด้านให้มันสมดุลนะครับ
ค่ะแล้วจากนี้ต่อไปค่ะแผนงานของซาบีน่าจะเป็นยังไงคะคือหนึ่งเรื่องตอนนี้นะคะเรื่องสถานการณ์ในประเทศเราก็ยังไม่ได้แบบเหมือนกับจะเห็นทางออกอย่างชัดเจนแล้วก็มีความวิตกกังวลกันว่าเอ๊ะก็ไม่รู้เหมือนกันจะจบเมื่อไหร่แต่ผู้ประกอบการเองเนี่ยก็ต้องเดินหน้า
ครับ
ทำธุรกิจกันต่อไป
ครับ ครับ
แล้วก็ในส่วนตรงนี้เองคุณชัยมีเรื่องอะไรหนักใจบ้างแล้วแผนงานของซาบีน่าจากนี้ต่อไปเนี่ยในปีนี้เลยเนี่ยเราจะยังไงคะ
ครับ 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 ทีนี้เราคิดว่าถ้าเราได้เท่ากับปีที่แล้วเรา happy แล้วครับ
ค่ะ
เราคิดอย่างนี้ตอนที่คุณยังไม่สัมภาษณ์ <laughs> เราคิดว่าเราอยากจะโตอย่างงู้นอย่างนี้แต่วันนี้คุณมาสัมภาษณ์เราถึงจุดที่เรายอมรับที่จะอยู่กับกับ
ค่ะ
กับวันนี้โดย
ค่ะ
ถ้าเราสามารถประคับประคองความสมดุลให้เรายังพอมีกำไรเหลือนะครับเท่ากับปีก่อน
ค่ะ
เราถือว่าเราพอใจนะครับสำหรับทางด้านสินค้าเราก็ยังมีของใหม่อยู่เรื่อยๆแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เม็ดเงินในการโฆษณามากเท่ากับปีที่ผ่านมาทางด้านการผลิตเราก็ทำเรื่องของการดูแลลีนอะไรต่างๆต่อไปไคเซนต่อไปห้าสอต่อไปแล้วก็เน้นเรื่องของการอบรมการปรับปรุงกระบวนการภายในการ
ค่ะ
integrate ภายในการ ประชุมนะครับระหว่างฝ่ายมากขึ้น
ค่ะ
คือเวลานี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้มุ่งเน้นกันแบบออกไปบี้ตะบี้ตะบันขายของนะแต่ว่ามุ่งเน้นในการปรับปรุงภายในเพื่อเตรียมตัวเองพร้อมสำหรับฟ้าใหม่ปีหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสำหรับฟ้าใหม่ปีหน้าเองอ่ะก็จะมีเรื่องของ เอ อี ซี ด้วยก็เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับตรงนี้เรามองยังไงบ้างแล้วก็ความพร้อมของเราเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆอย่างเพื่อนบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงคะ
ครับ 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 อันนี้ก็อีกด้านหนึ่งที่ปีนี้โหมเยอะเมื่อกี้ลืมพูดไปที่จริงแล้วต้องบอกว่า งานที่เยอะปีนี้ก็คืองานที่เราไป เอ อี ซี เหมือนกัน เราไป เอ อี ซี ก่อนที่เขาจะพูดคำว่า เอ อี ซี ด้วยซ้ำนะฮะที่จริงอ่ะวันนี้เนี่ยเราก็มีอยู่ในรอบบ้านเนี่ย
ค่ะ
เกือบทุกประเทศนะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบจุดขาย ก็ ก็ไปดูแลไปสอนไปสอนนี่สำคัญมากนะ
ค่ะ
ไปสอนไปดูแลคือเราไม่ได้คิดแต่ว่าเราขายไปให้เขาแล้วเขาไปขายต่อแล้วจบๆกันนะเราต้องไป
ค่ะ
สอนวิธีดูแลสต็อกวิธีดูว่าอันไหนขายดีอันไหนขายไม่ดีอันไหนควรจะเพิ่มอันไหนควรจะลดเออแล้วก็คุณมีปัญหาอะไรไหม distributor เราอะนะฮะ
ค่ะ
ถ้ามีปัญหาเราก็ยินดีที่จะช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันเหมือนพี่น้องนะไม่งั้นมันเหมือนกับเราเราไม่ใช่คิดว่าขายจบแล้วจบกัน
ค่ะ
อันนี้สำคัญมากแล้วถ้า เอ ซี เปิดหรือไม่เปิดผมว่าวันนี้มันก็เปิดอยู่แล้วอะนะครับมันก็เพียงแต่เพียงแต่มีกำหนดว่าปีห้าแปดมันคือการเปิด เอ ซี จริงๆมันก็ทยอยทยอยไปเรื่อยๆอยู่แล้ว
ค่ะก็แค่อย่างเป็นทางการเมื่อไหร่เท่านั้นเอง
ครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในฟิลิปปินส์ มาเลเซียสิงคโปร์พม่าเวียดนามลาวเขมร
ค่ะ ก็แสดงว่าอย่างนี้อย่างนี้ปีหน้านี่เราจะก้าวกระโดดไปกับ
ที่ที่มี ครับ
เอ เอ ซี ไหมหรือว่ายังจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป
จากนี้ไปอีก ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีเนี่ยเราจะมีงานหนักกับกับประเทศรอบบ้านเลยครับเพราะว่าเราไปทำในสิ่งที่เราทำในเมืองไทยเมืองไทยต้องใช้คำว่าเราค่อนข้าง penetrate ทั้งประเทศแล้วนะครับก็เรามีในเมืองไทยเกือบหกร้อยจุดขายรวมทั้ง
ค่ะ
stand alone shop ของเราเองก็เกือบแปดสิบจุดขายแล้วเกือบร้อยแล้วเนี่ยนะมันค่อนข้างเต็มแล้วนะในเมืองไทยเราในเมืองไทยเราต้องใช้ยุทธศาสตร์ว่าทำยังไงให้ต่อจุดขายเนี่ยเกิดประสิทธิภาพในการขายเพิ่มมากขึ้นโดยใช้
ค่ะ
resources เดิมในขณะที่ประเทศรอบบ้านเนี่ยจะเป็นการขยายงานเพิ่มคนเพิ่มคนขายเพิ่มสินค้าเพิ่มตลาดขยายจุดขายช่องทางการจำหน่ายอันนี้ก็คือรอบบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้าจะถามสั้นๆว่าอะไรคือ key of success หรือกุญแจแห่งความสำเร็จของซาบีน่าที่มาอยู่จนได้ถึงวันนี้เนี่ยคุณบุญชัยคิดว่ามันคือมาจากอะไรคะ
ก็ ก็ขยันนะครับต้องขยัน ต้องขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนนะฮะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ส
บางคนั้
นๆ แต่ว่าใช่เลย
บางบางบางคนมองว่านี่คำขวัญวันเด็กหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานของบนธุรกิจถ้าเกิดคุณไม่ขยันคุณก็สู้ใครเขาไม่ได้แล้วก็เกิดว่าไม่
<laughs> ค่ะ อืม ซื่อสัตย์
ประหยัดไม่ซื่อสัตย์เนี่ยใครจะทำการค้าด้วยที่สำคัญที่สุดเห็นไหมคะมรสุมต่างๆนานาต้องใช้ความอดทนต้องใช้ใจที่เข้มแข็งถึงจะสามารถที่จะฟันฝ่าไปได้นะคะ
อ่า ใช่ ค่ะ ค่ะ
กำไรของซาบีน่าประกาศมาเรียบร้อยผลดำเนินงานไตรมาสที่หนึ่งนะคะปรากฏว่ามีรายได้สุทธิรวมเนี่ยสี่ร้อยแปดสิบแปดล้านและกำไรสุทธิของเขาสามสิบสามล้านบาทนะคะแล้วก็ราคาหุ้นล่าสุดอยู่ที่
อืม
ยี่สิบสามบาทสี่สิบสตางค์นี่ก็เป็นผลของการขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนนะคะ
ค่ะ ประหยัด <laughs> อ่านะของผู้บริหารนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งธุรกิจของคนไทยที่ตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วสำหรับเวลาเศรษฐกิจ สิบนาฬิกาช่วงหน้าคุณอ๋อยยังคงอยู่ต่อใน Business Focus นะคะช่วงนี้ดิฉันลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ